ยังมีคนดี คนมีศักดิ์ศรีไม่กลัวความตาย
เฮ้ยอยู่กันดิอยู่กัน เฮ้ยนั่นมันไอ้หวินมือปืนนี่หว่า
มือปืนอ่ะ
ที่เสียน้อยให้ไปยิงหมวดพิทยาธรไง
ทำงานพลาดแล้วยังได้เงินเนี่ยนะ
แล้วรอบเนี้ยอย่าให้พลาดอีกนะ ครับ จัดการให้เรียบร้อยด้วย ไป
ทำไมไม่ตัดตอนไปซะวะ
กบ
ครับ
ไปเรียกมันมาคุยด้วยหน่อย
ครับ
ไอ้วิน
อะไรวะ
เสียคักให้มาเรียก
เรื่องอะไร
เสียเรียกก็ไปเถอะนะ
นายวิน
สวัสดีครับเสี่ย
แกรู้จักไร่เสี่ยน้อยที่อยู่นอกเมืองใช่ไหม
อ๋อ รู้จักครับแต่ผมไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ
งั้นพาฉันไปหน่อย
แต่ว่า
เอานะ ไปแป๊บเดียว ขึ้นรถ
ครับ
จะไปทำไมไล่เสียน้อย
เอาเถอะนะ ไปออกรถ
ครับ
ลูกพี่ครับ
ว่าไงวะ
ไอ้วินนั่งรถไปกับเสียคัดแล้วก็เสียจตุรงค์ไม่รู้ไปไหนครับ
ไหนวะ
ให้ตามไปไหมครับ
ตามไปห่างๆอย่าให้มันรู้ตัว
ไอ้บอย ครับ ขับตามคันข้างหน้าไป
นี่มันทางไปไล่นี่หว่า
พวกมันจะไปทำอะไรกัน
เดี๋ยวฉันลองถามเสียดู
อะไรเนี่ย ทำไมฉันไม่รู้เรื่อง
ตอนแรกนึกว่าเสี่ยให้ไปทำธุระ
หรือว่ามันไปเก็บหลักฐาน
หลักฐานอะไรครับเสี่ย
แต่หลักฐานที่แกไปตัดตอนมือปืนของมันไง มันน่าซื่อใจคด
นี่มันงูเห่าชัดๆนะครับเสี่ย
แกตามมันไปดูซิมันไปทำอะไร
ได้ครับเดี๋ยวเสร็จธุระเดี๋ยวผมโทรไป
เชิญทางนี้เลยครับ เชิญครับ
ฉันเพิ่งเคยมาที่เป็นครั้งแรก
ไม่จะมาทำไมไม่เห็นมีอะไรน่าเที่ยวเลย
ได้ข่าวว่าเสี่ยน้อยของแกเนี่ยเอาคนมาฝังไว้ที่นี่เหรอ
ครับ
ตรงไหนรู้ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าตอนแกฝังเสร็จแกจะเอาดอกไม้มาปลูกครับ
แล้วแกล่ะ ชอบดอกอะไรวะ
ทำไมเสี่ยพูดแบบนี้ล่ะครับ
ฮะ ฉันก็จะได้หามาปลูกไว้บนหลุมฝังศพแกไง
ฮะเสี่ยอย่าพูดเล่นนะครับ
แล้วใครว่าพูดเล่นวะ
เฮ้ยเสียข้าทำอะไร
หุบปากเลยนะอยู่เฉย เฮ้ย
เสียครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ฉันรู้นะว่าแกอยู่แถวนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ออกมาซะดีๆวิน
ออกมา เสีย อย่าทำอะไรผมเลย ไว้ชีวิตผมด้วยเสีย
วันนี้ไม่ใช่วันของแกว่ะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
เอาขึ้นมา
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเอ้าถูกเผลอไปอะไรอีกอะ
กุญแจอยู่นี่
เออ